ไปที่สัตหีบนิดหนึ่งคนเป็นแม่ทนไม่ได้ครับที่ลูกชายอายุแค่ 13 ปรากฏว่าไปโดนตำรวจจราจรสัตหีบต่อยหน้าปูดเลยครับ คือแม่บอกว่าลูกชายแม่จะผิดยังไงตำรวจก็ไม่ควรจะใช้ความรุนแรงแบบนี้ถูกปะก็ต้องเอาหลักฐานมาแล้วก็มาแจ้งความดำเนินคดีลูกชายมันก็ควรจะเป็นไปตามขั้นตอน นี่ครับคนเป็นแม่ไม่ยอมครับแม่พรดาพาลูกชายก็คือเด็กชายกรวิทย์อายุ 13 ขวบ มาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.สัตหีบครับ หลังลูกชายเนี่ยถูกตำรวจจราจรสัตหีบขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมาล่อยต่อยหน้า มาต่อยหน้าลูกชายครับแถมขู่จะจับดำเนินคดีอีก
นะคะพอดีน้องสาวเห็นว่าเขาร้องไห้ก็เลยมาเรียกบอกแม่แม่พี่เฟย์โดนต่อย
เมื่อคืนวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมา ในพื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลสัตหีบ
เราก็เลยพาลูกเราขับรถตาม
แม่ของเด็ก 13 คนนี้เล่าให้ฟังบอกว่า
พอไปตามปุ๊บเราก็พอดีไปเจอ
คือตอนแรกแม่ไม่รู้เรื่อง
เกิน 5 นาที
จนกระทั่ง
พี่ผมขี่รถปกติของผม
เมื่อคืนเนี่ย ลูกสาวมาฟ้องแม่บอกว่าแม่
ผมขี่ไปซื้อข้าวให้น้อง
น้องไม่รู้ร้องไห้ทำไมก็ไม่รู้ร้องไห้หยุดเลย
แล้ว เนี่ยเขาก็ตะโกนบอกว่า เฮ้ยมันเป็น
แม่ก็เลยเข้าไปถามไถ่ลูกชายว่าไปโดนอะไรมา
ผมก็ขี่ของผมไปเข้าซอย
ลูกชายถึงยอมเล่าครับบอกว่าถูกตำรวจจราจรสภ.สัตหีบเนี่ย
แล้วเขาก็ขี่ไล่ตูดผมมาเขาบีบแตรใส่ผมเขาบอกให้ผมจอด
ต่อยหน้าจนหน้าปูดไปหมดเลยเนี่ยเหมือนต่อยมาประมาณ5 หมัดได้อะ
พอ ผมจอดเขาก็บอกว่ามึงไป เบิ้ลหน้าร้านกูทำไม
นี่ครับหลังจากที่น้องโดนไปเนี่ย
แล้วเขาก็ต่อยหน้าผมเลยครับเขาเปิดเป็นอู่รถ
หน้าตายังมีรอยปูดรอยช้ำอยู่เลย คือแม่บอกว่าแบบนี้แม่รับไม่ได้คุณเป็นตำรวจ
ผมก็บอกผมไม่ได้เบิ้ล พอรถผมมันเป็นแบบ พวกคาบูแล้ว
คุณมาต่อยเด็กได้ยังไง คือและอย่างที่บอกไปว่าถ้าลูกชายแม่ผิดอะไรคุณก็ต้องเอาหลักฐานมายืนยันไม่ใช่ทำแบบนี้อ่ะไปฟังเสียงแม่นิดนึงครับ
ความเป็นแม่ค่ะมาทำลูกเรามาต่อยลูกเราเราก็ไม่ยอมเราก็เลยต่อยเขาไปแค่นั้นแหละค่ะแล้วก็เราก็เลยบอกว่าถ้าลูกเราทำผิดเอามายืนยันอะไรอย่างนี้แต่เด็กอ่ะเพื่ออายุ13ไม่สมควรทำกับเด็กเขาน่าจะเป็นตำรวจเพราะว่าตอนเขาต่อยลูกเราเสร็จแล้วขับรถกลับเขาบอกว่าเดี๋ยวกูจะจับมึง เนี่ยแหละค่ะ
ทีนี้ไปฟังในมุมเด็กบ้างดีกว่า
เกิน5 พี่ผมขี่รถปกติของผม
น้องกรวิทย์นะครับอายุ 13 ขวบคนที่บอกว่าถูกตำรวจต่อยนี่แหละ
ผมขี่ไปซื้อข้าวให้น้อง แล้ว
น้องเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเรื่องน้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อข้าวให้น้อง
เนี่ยเขาก็ตะโกนบอกว่า เฮ้ยมันเป็น แล้วเขาผมก็ขี่ของผมไปเข้าซอย
ตอนที่ขี่ผ่านหน้าร้านซ่อมรถเนี่ย
ใช่ไหม
ตำรวจนายนั้นก็ตะโกนมาบอกว่ามึงเป็นเชี่ยอะไร
แล้วเขาก็ขี่ไล่ตูดผมมาเขาบีบแตรใส่ผมเขาบอกให้ผมจอดจอด
แล้ว ตำรวจนายนั้นก็ขี่รถไล่ตามผม
พอ ผมจอดเขาก็บอกว่ามึงไป
บีบแตรจะให้ผมจอดหลังจากนั้นก็ถามบอกว่า
เบิ้ลหน้าร้านกูทำไม
มึงเบิ้ลเครื่องทำไม
แล้วเขาก็ต่อยหน้าผมเลย
น้องพยายามจะบอกตำรวจคือตำรวจผมไม่ได้เบิ้ลเครื่องคืออย่างงี้ท่อไอเสีย
เขาเปิดเป็นอู่รถ ผมก็บอกผมไม่ได้เบิ้ล
คอมันขาด
รถผมมันเป็นแบบ
มันก็เลยทำให้เสียงดังเท่านั้นเอง
พวกคาบูแล้ว ท่อมัน
แต่ตำรวจนายนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงน้องบอกแบบนั้น
คอขาด เสียงมันก็ดัง
ง้างมือต่อยผมทันที ทีนี้หลายคนบอกว่าแล้วคดีมันจะคืบไหมเนี่ยเพราะว่าตำรวจที่ต่อยหน้าน้องก็อยู่โรงพักนี้เหมือนกันน่ะ ทีนี้ครับเห็นบอกว่าเรื่องไปถึงผู้กำกับสภ.สัตหีบแล้วนะครับก็ให้น้องลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
นะคะพอดีน้องสาวเห็นว่าเขาร้องไห้ก็เลยมาเรียกบอกแม่แม่พี่เฟย์โดนต่อย
แล้วก็ให้น้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล หลังจากนี้นะครับผู้กำกับบอกว่าจะเรียกตำรวจจราจรนายนั้นมาสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เกิน5 นาที ผมขี่รถปกติของผม
แล้ว ไปต่อยหน้าเด็กจริงหรือเปล่าถ้าต่อยจริงเนี่ยก็ต้องลงโทษทางวินัยส่วนเรื่องคดีความก็ว่ากันไปตามนั้น
ผมขี่ไปซื้อข้าวให้น้อง แล้ว เนี่ยเขาก็ตะโกนบอกว่า เฮ้
ถ้าสมมติว่าตำรวจไปต่อยเด็กจริงๆก็คง
ผมก็ขี่ผม
หนีข้อหาทำร้ายร่างกายไม่ได้เหมือนกันนะครับ
เข้าซอย ใช่ไหม แล้วเขาก็ขี่ไล่ตูดผม